เปลี่ยน สิบเอ็ด คนจากเกมลีกนัดล่าสุดโดนก่อนอีกแล้ว แต่ลิเวอร์พูลก็ยังกลับมาเอาชนะได้ในเกมนัดแรกของฟุตบอลยูโรป้าลีกครับ วันนี้เราจะมาคุยหลังเกมกับเรื่องราวของลิเวอร์พูลกันนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกับ Be Quiet นะครับ อยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลม พัดลม รวมไปถึงเคสหรือว่าจะเป็น power supply ของคอมพิวเตอร์นะครับ นึกถึง Be Quiet นะครับ เดี๋ยวตุลาคมนี้เจอกันแน่นอนกับ Be Quiet นะครับ มากับเกมแรกครับของ ลิเวอร์พูล ครับ ในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในกลุ่มที่ก็ไม่ถึงกับหนักสักเท่าไหร่ เกมแรกไปเยือนทีมจากออสเตรียอย่าง แอล เอ เอส เค Linz หรือว่าถ้าจะอีกชื่อหนึ่งที่ฝรั่งหรือว่าหลายๆคนเรียกกันก็คือ LASK Linz นะครับ ผมบรรยายคู่นี้ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเรียก LASK Linz หรือว่าจะเรียก แอล เอ เอส เค ดีนะครับ แต่ว่าคิดว่าเป็น แอล เอ เอส เค ดีกว่า เพราะว่าชื่อนี้คงจะเป็นชื่อที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยแล้วก็ติดหูกันมากกว่านะครับ ก็เลยเลือกที่จะในการบรรยายที่ True Vision ก็เลือกที่จะใช้ชื่อว่า แอล เอ เอส เค นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าใครจะคุ้นแบบไหนก็เข้าใจตรงกันว่าเป็นชื่อทีมเดียวกันแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นลิเวอร์พูลแหละครับที่เกมนี้ก่อนเกมก็คาดการณ์กันแหละว่าคงจะผ่านได้ไม่ยาก แล้วก็การจัดทัพของเจอร์เก้นคล็อปก็ตามคาดแหละครับในรายการนี้ทีมใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ใช้โอกาสตัวสำรองลงเล่นนะครับลิเวอร์พูลก็เปลี่ยน สิบเอ็ด คนเลยนะครับจากเกมนัดล่าสุดถามว่าจะมีตัวสำรองบ้างเป็นตัวจริงที่เป็นแกนหลักของทีมแต่ว่าไม่ได้เล่นในเกมลีกนัดล่าสุดก็มีนะครับอย่างโครงหลักๆอย่างโกนาเต้อย่างฟานไดที่ก็ความจริงน่าจะเป็นเซนเตอร์ตัวจริงแหละแต่ว่าในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้เล่นก็เล่นตัวจริงในเกมนี้ขณะที่ช่วงหลังดาวิดนูนเยสก็น่าจะเป็นตัวจริงหลังจากฟอร์มได้ดีในเกมกับนิวคาสเซิลนะฮะแต่ว่าเกมลีกนัดล่าสุดนั่นเพิ่งจะเดินทางมาก็ไม่ได้เล่นตัวจริงเป็นตัวจริงในเกมนี้เช่นเดียวกับดิอาสด้วยนะครับตัวสำรองที่ลงแน่ๆก็คือเบนโดกแหละเด็กดาวรุ่งวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีนะครับก็ได้โอกาสลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกในเกมยุโรปซะด้วยซึ่ง เบนโดกก็กลายเป็นผู้เล่นสถิติคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ ลงเล่นในเกมยุโรปด้วยวัย สิบเจ็ด ปีกับอีก สามร้อยสิบสี่ วันนี่เป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในเกมยุโรปอันดับที่สี่นะครับในขณะที่ตรงกลางก็เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับมี วาตารุเอนโดเล่นเป็นกลางรับมีกราเฟนแบร์กเป็นตัวขับเคลื่อนเกมร่วมกับฮาวิเอเลียตนะครับน่าสนใจตรงแบ็คขวาครับใช้เซฟานบาเซติชมาเล่นนะครับก็ถือว่าเป็นการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเป็นนัดแรกในซีซั่นแบ็คซ้ายก็เป็นซิมิกาสประตูก็เปลี่ยนมาใช้เควินเคเลเฮอร์นะครับเกมเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอย่างแรกก็ต้องชมเลยครับผมว่า ลินส์เป็นทีมที่เล่นดีนะครับเป็นทีมที่เล่นบอลสมัยใหม่มีการ pressing กดดันลิเวอร์พูลได้ก็ทำให้ลิเวอร์พูลมีปัญหาแหละในช่วงแรกแล้วก็ยิ่งเป็นทีมที่ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเท่าไหร่ ผู้เล่นขาดความเข้าใจกันแม้ว่า อาจจะซ้อมด้วยกันนะนะหลายๆคนซ้อมด้วยกันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าพอการซ้อมกับเกมอย่างเป็นทางการมาเล่นด้วยกันเนี่ยมันก็คนละอารมณ์กันนะครับดังนั้นโอกาสเล่นด้วยกันในเกมจริงๆเนี่ยมันมีไม่เยอะอยู่แล้วนั้นก็ต้องปรับจูนไหนจะเรื่องส่วนตัวอีกที่ผู้เล่นบางคนก็ร้างเกมไปนานผู้เล่นบางคนก็กำลังปรับตัวเข้ากับบรรยากาศต่างๆของทีมอยู่อะไรทำนองนั้นมันก็จะทำให้เกมครึ่งเวลาแรกช่วงแรกเนี่ยดูไม่ประติดประต่อสักเท่าไหร่เลยนะครับแถมอย่างที่บอกไปว่า LASK เนี่ยเล่นดีด้วยกับประตูที่โดนก่อนจากลูกเตะมุมแล้วก็โดนเร็วซะด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่โอ้โหลิเวอร์พูลเนี่ยช่วงหลังนี่โดนก่อนไม่เว้นเลยทีเดียวนะครับ ลูกเรียกผมชมเกมการเขาเรียกว่าดีไซน์แผนการเล่นการนะ เล่นเตะมุมของ LASK นะครับมีผู้เล่นที่เตรียมจะปรีเข้าไปเหมือนหลอกคืออยู่บริเวณริมกรอบเขตโทษแล้วจะวิ่งเข้าไปเพื่อจะโถมไปโหม่งแต่ที่ไหนได้ในการวิ่งไปน่ะก็ไปบล็อกไม่ให้ผู้เล่นลิเวอร์พูลออกมาเมื่อพวกเขาโยนออกมาด้านนอกซึ่งเออผมว่าแผนนี้ เป็นการคิดแผนการเล่นเป็นการดีไซน์แผนลูก set play ที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับซึ่งโอเคแหละถ้าเปิดเข้าไปในกรอบอีกสี่คนนั้นมันก็พร้อมจะปรีเข้าไปโหม่งรวมไปถึงเปิดออกมาด้านนอกสี่คนนั้นก็เป็นตัวบล็อกให้ผู้เล่นในเกมรับเนี่ยพะวงไม่ให้ออกมาบล็อกได้ทันนะครับซึ่งก็เลยกลายเป็นว่ามีพื้นที่มีเวลาจับบอลแล้วก็ยิงแบบสวยๆด้วยลูกนั้นก็ต้องชมทั้งตั้งแต่การดีไซน์แผนการเปิดรวมถึงคนยิงก็ยิงได้เฉียบขาดนะครับซึ่งก็พอลิเวอร์พูลโดนไปก่อนเนี่ยผมว่าโอ้โหแฟนลิเวอร์พูลถามว่าช่วงหลังเรียกว่าโดนก่อนจนชินก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าเกมมันไม่ประติดประต่อเท่าไหร่อาจจะพอมีโอกาสบ้างแต่ว่าเราเห็นผู้เล่นหลายๆคนที่ก็ ก็ต้องใช้คำว่าเล่นได้ไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ไล่กันตั้งแต่ตรงกลางอย่าง ทางด้านของเอนโด รวมไปถึงฮาร์วีย์เอลเลียตตอนเล่นกลางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขณะที่แบ็กไบเซติชเองแม้ว่าจะขยับขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ในการ invert fullback เข้ามาด้านในแต่ไบเซติชเองในการจ่ายบอลก็ไม่ได้เป็นจุดเด่นแบบที่เราเห็นเทรนต์นะครับฉะนั้นพอเอนโดจ่ายบอลไม่ได้ในขณะที่บาเซติชเองก็ไม่ได้เด่นในเรื่องของการจ่ายบอลที่ดีแบบเทรนต์มันก็เลยทำให้เกมลิเวอร์พูลไม่ประติดประต่อไหนจะเป็นซิมิกาสที่ก็โอกาสต่างๆในการสร้างเกมก็พอมีแต่ว่าก็ดูยังไม่สุดนะครับลิเวอร์พูลก็ต้องอาศัยความวูบวาบในการลากเลื้อยของ ดิอาซจะไปหวังกับเบนโดกเด็กวัยสิบเจ็ดปีที่ก็ มีจังหวะปราดเปรียวให้เราได้เห็นในช่วงแรกครั้งสองครั้งแต่ว่าพอเล่นๆไปก็ดูเหมือนว่าจะโดนผู้เล่นของ LASK ดักแล้วก็อ่านจังหวะได้หมดนะครับก็ค่อยๆหายไปจากเกมเหมือนกันก็ยังดีหน่อยแหละผมว่าคือพอเป็นเกมแบบนี้เนี่ยพอส่งสำรองลงไปเล่นแล้วมันเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็มีโอกาสที่ผู้เล่นตัวจริงอยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองข้างสนามเนี่ยพอจะมีโอกาสได้สลับกันลงมามันก็จะทำให้มองว่าโอกาสกลับมามันเป็นไปได้สูงอยู่แล้วก็ถือว่าครึ่งเวลาแรกเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับครึ่งหลังเริ่มลงมาก็เล่นแบบเดิมที่ความจริงในใจผมคิดว่าเอ๊ะ คือคือฟอร์แบบนั้นน่ะคล็อปเองก็อาจจะเปลี่ยนได้ด้วยทีเดียวคือเปลี่ยนก็ไม่แย่เปลี่ยนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยต้องการ ไม่เสี่ยงจนเกินไปแต่คล็อปก็ยังให้โอกาสคือบางครั้งโค้ชหลายๆคนเนี่ยคือพอช่วงพักครึ่งเนี่ย ต่อให้ยังเล่นไม่ดีแต่ปรับแต่แก้ก่อนมากระตุ้นกันใหม่ก่อนแล้วให้ลงไปโชว์อีกประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีในช่วงครึ่งเวลาหลังดูว่ามีพัฒนาการที่ดีกว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกหรือเปล่าถึงจะเปลี่ยนหลายคนหลายๆคนที่เป็นโค้ชก็ทำแบบนี้หรือว่าบางคนเห็นว่าไม่ไหวว่าเสี่ยงก็เปลี่ยนเลยก็มีเหมือนกันก็อยู่ที่วิธีการแต่คราวนี้คล็อปก็เลือกที่จะให้โอกาสผู้เล่นที่ว่ากันที่ครึ่งเวลาแรกเล่นไม่ดีเนี่ยลงไปลองเล่นก่อนในช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วก็สุดท้ายลิเวอร์พูลก็กลับมาได้จริงๆนะครับโดยที่ไอ้ประตูที่ตีเสมอได้นี้ก็ต้องก็ต้องยอมรับแหละว่า คือพูดตามตรงอ่ะฟุตบอลที่มันมีจังหวะส่วนต่างๆของเกมที่มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็มันเป็นโอกาสเป็นเขาเรียกว่าจังหวะมันเหมาะเจาะมันก็กลับมาได้แบบนี้นะครับยิ่งประตู หนึ่งหนึ่ง จากจุดโทษเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะหลายๆโค้ชเขาไปหลายๆผู้ตัดสินก็ไม่เป่าในจังหวะแบบนี้นะแต่ว่าในเมื่อคุณเล่นไม่ละเอียดเองเล่นไม่ระวังเองคนจริงดีอาร์สยิงหลุดไปแล้วด้วยนะดันมาโดนหวดอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นจุดโทษแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ฉกฉวยโอกาสในจังหวะแบบนี้ตีเสมอได้พอตีเสมอได้ทุกอย่างมันก็มันก็ดูผ่อนคลายนะครับแล้วก็ในจังหวะของเกมเนี่ยกลางมันก็เริ่มที่จะเห็นชัดแล้วว่าไม่กระเตื้องขึ้นในช่วง สิบห้า นาทีคล็อปก็เปลี่ยนพอเปลี่ยนผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลเห็นหน้าโซบอสไลเห็นหน้าของแม็คคาลิสเตอร์ลงมาเนี่ยผมแฟนลิเวอร์พูลมั่นใจแล้วว่าโอ้โหถึงตอนนี้นี่โอกาสกลับมาสูงมากเพราะว่าไหนทั้งจะเสมอแล้วไหนผู้เล่นที่จะลงมานี่คือพวกกองกลางที่มันจะมาเติมเต็มจุดที่ยังอ่อนอยู่ในเกมนี้ก็แน่นอนละครับพอสองคนนี้ลงมายังไม่ทันได้ทำอะไรด้วยซ้ำไปกับจังหวะของเกมที่ลิเวอร์พูลก็เปิดยาวแล้วก็ข้างหน้ามันเชื่อมกันติดพอดีเริ่มจากนูนเยสมาจนถึงฮาวิเอเลียตกราเฟนแบกที่ก็เปิดเข้ามาได้อย่างพอเหมาะพอเจาะให้หลุยส์ดิอาซพอยิงนำ สองหนึ่ง ก็ เกมมันเริ่มเป็นทรงมากขึ้นอยู่แล้วมีโซบอสไลน์มีแมคคาลิสเตอร์มาคุมจังหวะให้แล้วก็พอยิ่งเปลี่ยนเอาโมซาลาห์ลงมาอีกเนี่ยโอ้โหไปไปมาๆมันก็กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลก็ค่อยๆหาจังหวะเล่นดีขึ้นเรื่อยๆมีโอกาสได้ลูกสามหลายครั้งจนสุดท้ายก็มาเป็นโมซาลาห์นั่นแหละที่ยิงประตูชัยนะครับก็ถือว่าภาพรวมต่างๆผมมองว่าเกมแบบนี้มันเป็นจุดสำคัญอย่างแรกเลยก็คือว่าเกมมันไม่หนักจนเกินไปมันมีโอกาสที่จะผ่อนหนักผ่อนเบาของตัวผู้เล่นได้ที่ลิเวอร์พูลก็ต้องไปโฟกัสกับฟุตบอลลีกอยู่แล้วดังนั้นโอเคตัวจริงก็ไม่บอบช้ำขณะที่ตัวสำรองที่ลงมาเราก็จะได้เห็นแล้วว่าผู้เล่นคนไหนมีโอกาสที่จะเบียดขึ้นไปในการเล่น สิบเอ็ด คนแรกด้วยการเอาเกมแบบนี้แหละมาตัดสินว่าจะเป็นใครเพราะตอนนี้ถ้าถามว่า ในทีมลิเวอร์พูลอ่ะตำแหน่งที่ลงตัวแล้วยึดตัวจริงแน่ๆเนี่ยมันยังไม่ได้ครบ สิบเอ็ด คนนะครับดังนั้นผู้เล่นหลายๆคนที่ยังก้ำกึ่งว่าเฮ้ยตำแหน่งเนี้ยคุณจะได้หรือเปล่าเบียดกันอยู่เนี่ยมันต้องโชว์อย่างกองกลางเนี่ยอ่าตอนเนี้ยถ้าชัวร์ก็คือโซบอสไลน์แล้วก็อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่ง ก็แย่งกันหลายคนก่อนอันนี้เป็นเคอร์ติสโจนที่เป็นตัวจริงถูกไหมฮะแต่เกมเนี้ยผมว่าคล็อปก็จะได้เห็นว่าเฮ้ย เอนโดเล่นเป็นยังไงถ้าเอนโดเล่นได้ดีเราก็อาจจะขยับเอาแม็คคาลิสเตอร์ขึ้นไปเล่นตัวบนได้แต่วันนี้ถ้าดูเอนโดผมว่าเขาเองยังต้องปรับจังหวะ กับ ลิเวอร์พูลอีกพอสมควรนะครับดูเหมือนว่าการเล่นวันนี้ไม่มีจุดโดดเด่นเลยนะครับมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเยอะด้วยจังหวะโดดเด่นในเกมมีให้เห็นอยู่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองดังนั้น ถามผมก็คือมันก็เหมือนกับที่เปลี่ยนออกแหละการโดนเปลี่ยนตัวออกมันก็แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่ฟอร์มที่ดีแน่ๆกับกองกลางอย่างเอนโดนะครับก็เป็นเรื่องที่ น่าเสียดายที่เอาจริงถ้าใครติดตามช่องก็จะรู้มาตลอดว่าผมค่อนข้างที่จะ อยากเห็นเอนโดมาเล่นในตำแหน่งกลางรับเพราะว่าเชื่อในผู้เล่นญี่ปุ่นกับตำแหน่งนี้น่าจะทำได้ดีในขณะที่เขาก็ทำได้ดีในบุนเดสลีกามาแล้วแต่ว่า มันลงมากับลิเวอร์พูลในแต่ละเกมแต่ละช่วงเวลาที่เราเห็นเนี่ยก็ยังทำได้ไม่ดีรวมถึงเกมนี้ กลับกลายเป็นกราเฟนแบกนะครับที่โอเคละมาหลังเพื่อนแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ถามว่าสไตล์ของเขาก็คือเป็นคนที่ชอบครองบอลตัวใหญ่ไปกับบอลได้ดีจังหวะพลิกบอลคล่องแคล่ว วันนี้ผมว่าท่านทั้งหมดทั้งมวลของผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ย ผมชอบกราเฟนแบกที่สุดนะครับผมว่าเขา เป็นคนที่ถ้าเจอร์เก้นคล็อปจะหาใครมาเล่นร่วมกับแมคคาลิสเตอร์รวมไปถึงโซบอสไลน์กราเฟนแบกตอนนี้ดูไฉไลสุด ผมยังดู น่าลุ้นที่จะเอามาลงเล่นก่อนเคอร์ติสโจนด้วยซ้ำไปนะครับแม้ว่าเคอร์ติสโจนจะจะเป็นตัวจริงอยู่แต่ดูกราเฟนแบกเล่นในเกมนี้แล้วเนี่ยโอ้โหผมว่า เป็นเด็กดาวรุ่งที่ก็มีแววเลยทีเดียวนะครับ การจ่ายบอลลูก สองหนึ่ง ของเขาเห็นชัดเลยว่าคือไหวพริบดีแล้วก็รู้ว่าควรจะต้องทำอะไรมองเห็นปุ๊บก็ตวัดให้ทันทีก็ถือว่าทำได้ดีด้วยแล้วก็ยังชอบเรื่องของลูกใหญ่ของเขาในการบังบอลในการพลิกบอลการพลิกบอลการหมุนเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากวันนี้ก็กลายเป็นคนที่ สร้างโอกาสให้กับทีมได้มากที่สุดนะครับถึงห้าครั้งสำหรับกราเฟนแบร์กแต่ว่าอาจจะก็แน่นอนแหละเด็กดาวรุ่งอยู่เลยอ่ะมันก็ต้องให้เวลาต้องต้องขัดเกลามากกว่านี้แต่ถามว่าถ้ามองกลางลิเวอร์พูลตอนนี้ มันยังไม่สมบูรณ์ไงกับอีกหนึ่งตำแหน่งใจจริงๆอ่ะผมอยากเชียร์ให้เอนโดได้เล่นแต่เอนโดยังฟอร์มไม่ดีถ้าวัดกันระหว่างเคอร์ติสโจนส์กับกราเฟนแบร์กผมว่าผมวัดกราเฟนแบร์กดีกว่าที่มันอาจจะมีแววในเกมนี้แล้วทำอะไรได้เป็นพิเศษมากกว่ากับลูกพลิกบอลกับลูกการไปกับบอลของเขาแล้วก็ความตัวใหญ่ความแข็งแรงของเขานะครับก็ถือว่าวันนี้ในทีมทั้งหมดผมประทับใจกราเฟนแบร์กที่สุดและกันก็อย่างที่บอกไปว่า มันก็เป็นโอกาสได้โชว์แหละกองกลางว่าใครจะมาเบียดอีกหนึ่งตำแหน่งขณะที่แผงเกมรุกเองวันนี้ดาวินนูนเยสก็ขยันสไตล์เขาแหละแต่นูนเยสก็ แหมผมยังติดในเรื่องของการเล่นร่วมอยู่เนาะแต่ว่าเรื่องของความเฉียบขาดเรื่องของความมุ่งมั่นอ่ะดีอยู่แล้ว ก็วันนี้เป็นโอกาสของดาวินนูนเยสก็ทำประตูได้จากลูกจุดโทษก็โอเคไปก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ขณะที่ทางซ้ายดิอาสที่ไม่ได้เล่นในเกมไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมลีกวันนี้ก็ทำให้เห็นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างแบบที่ตอนเข้ามาใหม่ๆแต่ผมว่าก็ใกล้เข้าไปอยู่ในจุดนั้นละวันนี้ก็โดดเด่นกับการพยายามไปกับบอลแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์ก็เฉียบขาดอยู่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถ้าเทียบกับโจต้าตอนนี้ ซึ่งความจริงโจต้าดีในช่วง pre-season ไงแต่พอมาเห็นเกมช่วงหลังก็ อย่างเกมนี้ก็เห็นเลยว่าดิอาสก็พยายามเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาผมก็ยังมองว่ามันก็น่าจะทำให้ดิอาสมีภาษีดีกว่ากับดิโอโกโจต้าไม่แน่เหมือนกันเกมนัดต่อไปของ ฟุตบอลยูโรปาลีกอาจจะสลับไปเป็นคนอื่นบ้างอาจจะเป็น โจต้าได้เล่นบ้างอาจจะเป็นเคอร์ติสโจนส์ได้เล่นบ้างกับตำแหน่งนี้ถ้าเขาไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมลีกก่อนหน้าถูกไหมดังนั้นก็ต้องมาวัดกันว่าคนที่ได้โอกาสเป็นตัวจริงในเกมลีกเนี่ยคุณจะทำหน้าที่ได้ดีมากน้อยแค่ไหนเมื่อคุณได้โอกาสแล้วดังนั้นเกมแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ แฟนลิเวอร์พูลอาจจะมองว่าโอ้โหมันเป็นเกมแค่ยูโรปาลีกมันจะสำคัญอะไรแต่ว่าถ้ามองถึงโครงสร้างของทีมที่จะหาตัวที่จะขึ้นไป ทำให้ทีมมันสมบูรณ์มากขึ้นกับตำแหน่งที่มันยังไม่พร้อมทุกขุมกำลังของลิเวอร์พูลกับการเอาเวทีตรงนี้แหละมาลองมาเลือกว่ามาพิสูจน์แหละว่าใครดีกว่ากันในสนามจริงๆผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับก็เป็นหนึ่งเกมเลยครับที่ก็โอเคแหละได้เห็นหลายๆอย่างได้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นของการทำให้ทีม สิบเอ็ด คนแรกของลิเวอร์พูลเป็น สิบเอ็ด คนแรกที่ต้องใช้คำว่าสมบูรณ์ที่สุดว่าจะใช้ใครวันนี้ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ comeback อีกแล้วนะครับ สี่ เกมไปแล้วนะครับ โดนก่อนแต่ลิเวอร์พูลก็ comeback กลับมาได้นะครับ นี่คือเกมที่ สี่ ในซีซั่นนี้ละ และมีอีกหนึ่งสถิติที่ก็น่าสนใจก็คือว่าถ้าเลยทีที่ สามสิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลยังไม่เสียประตูเลยนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เลยนาทีที่ สามสิบเจ็ด ไปแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่เสียประตูนะครับ เพิ่มโตอ่าเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ เรื่องของเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นสถิติที่น่ายินดีแล้วก็น่าชมเชยนะครับ เขาทำทีมชนะในเวทีฟุตบอลสโมสรยุโรปนี่เป็นนัดที่ ห้าสิบ ไปแล้วนะครับ ทำสถิติแซงหน้ากุนซืออย่างราฟาเอลเบนิเตสที่ก่อนหน้านี้ทำสถิติชนะในเกมยุโรปเท่ากันที่ สี่สิบเก้า เกม พอชนะได้เกมนี้คล็อปก็แซงเป็น ห้าสิบ เกม คนแรกของลิเวอร์พูลเรียบร้อย ส่วนโมซาลาห์ครับ ประตูวันนี้ทำได้ประตูที่ สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสอง ในฟุตบอลสโมสรยุโรปสำหรับลิเวอร์พูลนี่คือผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่ทำประตูในสโมสรยุโรปได้มากที่สุดอยู่แล้ว ดังนั้นทุกประตูที่ซาลาห์ทำได้ก็เป็นสถิติไปเรื่อยๆ แถม สี่สิบสอง ประตูที่ทำได้ตอนนี้ก็เท่ากับผู้เล่นที่ยิงประตูเยอะสุดให้กับทีมในอังกฤษนะครับ นั่นก็คือเธียร์รี่อองรีนะครับ ซาลาห์ก็ทำไปเท่ากับอองรีในการยิงในฟุตบอลสโมสรยุโรปให้กับทีมในอังกฤษก็คือ สี่สิบสอง ประตูนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ความจริงอยากจะทำอีกหนึ่งสถิติ แต่มันไม่ได้ทำอ่ะ เตรียมไว้เรียบร้อยในการบรรยายคือเรื่องของเบนโดกอ่ะ ถ้าทำประตูได้จะเป็นนักเตะอายุ สิบเจ็ด ปีคนที่สองที่ยิงประตูในสโมสรยุโรปให้กับลิเวอร์พูลได้นะฮะ แต่ ก็ยังมีโอกาสเพราะว่าตอนนี้เบนโดก สิบเจ็ด ปีกับอีก สามร้อยสิบสี่ วันถูกไหม ก็ถ้ายัง สิบเจ็ด ปีอยู่อีกประมาณ สอง สัปดาห์ สิบสี่ บวก สิบสี่ มันก็เพิ่มเป็น ยี่สิบแปด ก็ยังอยู่ในอายุ สิบเจ็ด อ่ะ ก็ลองลุ้นว่าในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าที่ลิเวอร์พูลจะลงอาจจะลงเล่นเกมยูโรปาลีกในนัดที่สองเนี่ย ทางฝั่งของเบนโดกจะมีโอกาสได้เล่นอยู่หรือเปล่านะครับ จะเจอกับซองกิลัวนะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลซึ่งเกมแรกก็เสมอกับตูลูสไป หนึ่งหนึ่ง ทำให้กลุ่มนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็เป็นจ่าฝูง ส่วนที่สองที่สามเดี๋ยวเขาก็ไปบี้กันเองแล้วกันนะซังกีลัวมีตูลูสที่มีหนึ่งคะแนนแล้วก็ LASK ที่ไม่มีแต้มนะครับ เกมต่อไปลิเวอร์พูลจะเล่นในบ้านอีกสองรายการสองถ้วยคือพรีเมียร์ลีกเจอเวสต์แฮมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะฮะ ยังไงถ้าแฟนลิเวอร์พูลดูกันเยอะๆ ผมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะ ใครดูในช่องทางไหนใน Facebook หรือว่าใน YouTube ก็แชร์ที่ไหนได้แชร์หน่อย ถ้าดูเยอะๆอีกเดี๋ยวผมจะทำก่อนเกมลิเวอร์พูลให้ด้วย เพราะตอนนี้ทำก่อนเกมสเปอร์ เอ้ยขอไปทำก่อนเกมอาร์เซนอลที่ก็ เราเริ่มจากช่องที่เราไปติดตามอาร์เซนอลเนาะ พอทำ YouTube ช่องอาร์เซนอลคนเออก็ติดตามเยอะแต่ว่าเออพอปีนี้ทำลิเวอร์พูลก็เป็นโอ้คนจริง คนดูก็เยอะมากเหมือนกันนั้น อยากจะให้ทำก่อนเกมให้รบกวนดูแล้วก็แชร์ให้กันเยอะๆหน่อยนะฮะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรก็ได้นะครับจริงเรื่องของทีมฟุตบอลต่างๆ ผมก็ค่อนข้างที่จะทำละเอียดเยอะเลยทีเดียวนะ ยังไงก็ใครเป็นคอฟุตบอลไม่ใช่แค่แฟนลิเวอร์พูลเอง ก็ลองฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะย้ำตรงนี้หน่อย อยากจะเป็นสมาชิกกับครอบครัว wowfootball ก็ได้นะ เดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะ หาของมาแจกให้กับสมาชิกซึ่งก็จะทำกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเออเอาคุยถึงอ้าวก่อนเกมลิเวอร์พูลถูกไหมอ่าเดี๋ยวเจอเวสต์แฮมก็คงจะว่ากัน แล้วก็เดี๋ยวจะเจอเลสเตอร์ด้วยเลสเตอร์ในคาราบาวครับก็เล่นในบ้านอีกสองนัดนะครับก็น่าจะประมาณนี้กับเรื่องราวหลังเกมของลิเวอร์พูลที่เอาชนะ LASK ได้กับคาราบาวฟุตบอลยูโรปาลีกในเกมนัดแรกนะครับก็ขอบคุณกันด้วยที่ติดตามวันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ลาไปแล้วสวัสดีครับ